คอลอยเชแลจอบตะตะปาเมียใจปลาซิวบ่มักนิสัย
ปาดไว้ขอรอแค่ไรจังได ไปฟังซอยข่อยจากมือนี่เด้อ แม่ข่อยจมต่างบ้านต่างเมืองเขาเด้อ
อืม
ตั้งแต่เช้าฮอดค่ำบ่มีซ้ำความเก่าบัดเจ้าเมียไอซื่อๆก็ด่าเขา
มันหนวกหู
นั่นพอกันกันสั่น
เจ้าสิบ่ข่อยหนวกที่หูคนได้หูข่อยนี่บ่หูกระทะได้นี่
หนวกละตายรถเท่าตาตีบเจ้านั่น
เอา
ป๋าเมียป๋าบ่สปอร์ตจักว่าป๋าหาสิแตกหยังโอ้ยพี่น้องเอ้ยพ่อเก้ามือ10 มือเนี่ยก็บ่ปากหยาม
เอ้าสามมือหนึ่งบอก
อ่อนซ้อน
จักมือสั่น
ข้องมือยังมีเลย
เอามาป๋าหน่อยเถอะเอา
ป๋าหาสิแตกหยังป๋าสำนั่นป๋าเห็นหยังเท่าตาตีบ
เออ
เดี๋ยวป้าเมียกับป้าย่ำใจให้นะ ย่ำใจดีกลับขึ้นมาก็สิเป็นอีหยังเมียเจ้าของซื้อขาดตัวไปยังกับตัว
ห่วย
โอ้สมาเว้าง่ายเถยพอซื้อขาดตัวซื้อขาดตัวบักขึ้นฮอดเขาน้ำตาไหลซิมสีไผภาพขึ้นไปพาภาพขึ้นไปบัด
โอ้ยจะทำมาท่วงบุญท่วงคุณเลยต่อจ้อยปนาว่าผ้าขึ้นไป12 เทื่อนึงก็ได้
พ่อโหลเหรือตัวสิป๋าเมียนี่
ก้อยข่อยเพิ่งเจ้าสิข่อยเพิ่งไปข่อยถือว่าเจ้าเป็นเฒ่าเป็นแก่ซะเลยนี่
ใส่เท่าแก่
นี่เด้
เด็กน้อยวัยรุ่นตัวนั้น
สมัยสิหัวงอก
งอกก้อนอายุซื้อต่อตอดมัน
ยังกะสร้างมาแต่หัวงอกออกก่อนก็เจ้าเสื้อรถจังเจ้าภาพไปเขาปั่นเขาใส่มืออะไรลงเฮือนเลย
วะ เอา
เอาคือเหตุจังซั่น
เขาว่าเด็กน้อย
มันสิว่าเด็กน้อย
ผมไฟว่าท่านได้เกิด
บ้าที่เกิดแล้วเกิดแล้วจนมันเศร้าเกิด
เฮ้ยจักแล้ว
เว้าเท่าไรแห่งเป็นตาสั่งไปเท่านั้นพี่น้องเอาบ่แม่นขายหน้าขายตาอ้ายพี่ดิ
เออ เออ
ไปอยู่น้ำเมียคาดหน้าอยู่ดีๆคือพ่อขั้วเมียดาปลดคุ้ยออกจากคาดจูงไปบ้านพ่อบ้านแม่เจ้าของแล้วจูงไปหาสีแตกยังเอา
มันจะกูแบกเอาสิตี ตัวน้อยซ้ำแมวนี่พอที่อุ้มเลยเนี่ยเว้ย
ฟังเขาบ่ได้เว้าหมายความว่าจังซั่นเขาบอกว่าสิจูงไปหยังมาบ่ลามไปหัน
ลำไปเห็นหยังมันบ่ได้ซื้อซอยข่อยเพราะสลึงดีบ่ดีมันสิลักขายหั่น
ป้าตีโทสินสมสั่งเนี่ย
มันมาสมมาสร้างซอยข่อยบ่เหิง
โอ้มาคืนแห้งเสียบ้านน่ะ ตาตีมิ่งจริงไหม
แต่ข่อยไปอยู่น้ำเขาซ้ำเป็นขี้ขาเงินตื้มมันตัว
ตื้มจังไง
ตื้มหยัง
มันจะว่ามวนจะเทียที่มีแต่หายแต่จมแต่ดาตัวตื่นขึ้นมายามเช้าตาพระท่านมื่นปากจมไม่ข่อยเลยตัว
จมหยัง
ทั้งมือเศร้าใส่ตะไบแตงเล็บปุ่นมันจะมาแทงเขากลางเล็บมือมันเป็นความกูจะนั่งหัวขวนมันจักมือให้มันสะไอ้
เอ้ยอย่าเว้าหลายเขาเสริมสวย
สิไปเสริมแล้วในหมู่บ้านน่ะก็แม่นเล่าละงามก็มัว
งามเท่าได้แห่งได้หนาเท่านั้นตัวผัวมีเมียงาม
โอ้ยเศร้าๆมันฟังบ่ขึ้นเลยอย่ามาอ้างคอนี่แต่นาเดียวคอกะขี่ข้าล่างพ่อตายแล้ว
มันคนละนาได้ไอ้
แม่แล้วคนขี้ขาน
โอ้ยอ้าวมันเหลือเกินนี่แพงมาได้ก็ซื้อคันบ่มีก็ไปเซ็นเขาไว้พ่อเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าสิล่มสิตายเขาขึ้นเราครึ่งนึงครึ่งนึงขายเอาเงินไปจ่ายค่าเครื่องสำอางเขายังบ่พอคิดเบิ่งจีเรา
โอ้ยเฮาเฮ็ดบ่เป็นเขาก็ซื้อเขาตัวอย่าแก้มแดงงามแหม
เฮ้ยมักสีแดงบ่ได้ซื้อเด้อ
สิไปเอาเฮ็ดมาแต่ไส
เศษย่อมสาดย่อมผือวันแห้ง
เอ้า
ลายจะเฝ้าเทถิ่มเนื้อหัวจุ่มปูดลงไปโลดเพราะมันแดงเขาแต้หูปีกได้ตัว
ห่วยหายุ่งกัดเฮ็ดจังได๋
ก็จับแกงให้มันเอาแล้ว
โอ้ซอยกัน
แต่ตารับลงเราก็มื่นบ่ขึ้นแม่เหมือนแห้งปานใดได้ดึงต้อย
เออ เออ
โจมข้างกายกันหัวหันใจเกี่ยวเอียงสลาเอ้ย
เอาเอียงใส่มาเขียวบ่ได้กินหญ้า
แล้วตัวมันก็เฮ็ดไปแต่ละ
ไอ้จ้อยไปนั่นเจ้าคือว่าขายถิ่มซะ
อ๋อ
โอ้ยข่อยว่าสิขายข่อยบ่กล้าว่าใจบ่ดำเพราะมันอยู่น้ำโดนโพดคำทุกคำยากเคินคู่คำภาคสอง
เออ ปะอ๋อซื้อหนังตัวนั้น
จักจ้อยไปจ้อยบืนคาดบืนไทยบ่ไหวอ่ะ
เฮ้ยมันก็บ่ไหวเหรอจ้อย
เออ
พ่อปลดจากคาดจากไทยปัญญางไปงอบงอบเจ้าของน้ำไปจอบหาไสก็บ่เห็น
เออ บ่แล้ว
มืดมือมืดเว้นหาไสก็บ่พอบัดสิพ่อเห็นนอนหน้าเป็นหูสั้นพีวีอยู่
อืม เออแน่
ข่อยกาว่าสิลงไป
แน่
ล่างมาขี่มันยางนี่งอบงอบอีตู่พี่ปอบมันบ่อยควบมือข่อยว่าสิว่าจังที่ดอกเอา
แล้วไป
แต่ว่าสิไปล้างมาขี้
อืม
บ้า
อืม
อายจะสปาดูปานำไรป่าเมียเขาจะอายคน
เออแม่น
ลึงเลยตา
มา
ดีดีมาเฮ็ดน้ำข่อยจัง
ดีจังได
เขากำลังนิยม
ย่อมใส่
โอ้ยว่าแต่จะข่อยไปย่ำไหนโอ้ยมันดำหน้าเจ้าก็อุ้มมัดกาเบิ้งข่อยเมื่อทุกคนในเศร้าดำหน้าผมเลยกินเขาอยู่ก็เศร้ากินเขาจำป้นข้าวถวยบ่ออกเลยเบิ้ง
เฮ้ยถ้าตาทีถ้าพี่บ้าถ้าปัญญาอ่อน
ยังเขาเงือดตัวนั่น
เงือดพี่บ้าบอกเขาว่าพื้นเจ้าตัวนั้นน่ะ
เออ
ถ้าตาตีไปอีกแล้วถ้าตาตีปาเมียอีกแล้วเขาเอาตัวนั้นน่ะ
น่ะ
นี่บนก็ว่าเขาอุ้ยกูมาเงือดแต่อุ้ยบน
เฮ้ย จะมาเงือดที่พอพูดแล้วก็ล่าป่าเมียซื่อๆ
ว่ามันซ่อนคือสิเงินอีพ่ออยู่เดียว เออ
<laughs> ป้าบัดนี้เขาบ่รับผิดชอบครอบครัวเจ้าเด้
เออ
ยังอ่ะ
อ้าวใส่ว่าสิแต่งงานลูกสาวเอาลูกเขยสิให้ข่อยไปแจกการปฏิจ้างข่อยกับบ่ยางข่อยจากอายคน
โอ้ยข่อยพิมพ์การแจกแต่ผู้ว่ามาจีบลูกสาวของมือที่แรกคน
เอา
ก็เป็นบ้าหลายเจ้านั่น
จัง
เห็นผู้บ่าวมาหาลูกสาวก็สิพิมพ์การ์ดลัดโลดหาเขาบ่มักก็สิบ่ขายหน้าบ่
โอ้ยคนเฮากันบ่มักบ่ฮักกันบ่นำฮอดบ้านฮอดเฮือนดอก
บ่
เสื้อข่อยนี่
แม่นบ่
เห็นพอกันอยู่กลางทางตาเดียวยังบ่เลียวเบิ่ง
เออ
ล่องถือตาต้องใจอยู่ไกลไปได้ก็จับ
เฮ้ยโอ้ย ห่วย เจ้าสิท่านหูซื้อเขาบอกว่าเจ้าบ่าวซื้อหยังสิลงการว่าจังได
มองสิลงซื้อเจ้าบ่าวเฮาก็จุดจุดไว้ก่อนเอาบ่เคยพิมพ์สิซ่องผ้าป่าเดี๋ยวนี้
ปาด บ้านนั่นตัวนี้
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเจ้าสิเลี้ยงฮอดมือตายพุ่นติ
เออ
ดีบ่แห้งต้องมีคนมาขันเลี้ยงขันเกียซอยนั่น
เออ
แต่ว่ากับแมนอีหลีดิพี่น้อง
เฮาเลี้ยงได้แต่ข้าวกับน้ำซั่นตัว
แม่น
แมน
ส่วนหัวใจสมัยสิเลี้ยงเขาได้
บ่แล้ว
เขามักเขาฮักกันมาสู่มาขอเขาก็พอใจได้ข่อย
แหมมาสู่มาขอเพิ่นจังได้ค่าดองมาซะแน่ <laughs> เห็นผู้บ่าวมาพิมพ์การลัดอีจะมันเห็นแก่เงิน
โอ้ยข่อยบ่มคนหนาเงินปานนั้นนี่ล่ะเงินทองของนอกกายบ่ตายหาได้หลายกว่านั้น
แม่นบ่
ข่อยคิดว่าหัวอกข่อยแต่จะเข้าไปมักแม่เขาตะกี้
เออ
เป็นจังไดอายเว้าสู่ฟังแหน่
เขาเจ้าว่าข่อยทุกข์ข่อยยาก
เออ
ไปน้ำไหนเขาเจ้าก็อุ้มหมาไต
โอ้ยตะลุตน
อ๋อ
ข่อยก็แล่นขึ้นขั้นหัว
แท้
ละวิทย์บ่ล่ะเอา
วินต้องปนาว่าหมาหน่อย
เออแค่แน่มาหน่อย
ขึ้นขั้นหัวดูต่อดูจนว่าขั้นหัวเหลี่ยมว่ามันดำมิด
โอ้โห
อ๋อ
ไปเที่ยวหลังอีก เขาเจ้าอุ้มหมาไตอีก
เออ
แล่นหาขั้นหัวจังได้ก็บ่เห็น
เอาคือบ่เห็น
อุ้ยมาตั้งกูแห้งแต่เขาจะมาขั้นหัวนี้แล้ว
โอ้เขาสร้างหลาย
ตายแล้วขอแล่นอ้อมเฮือนตั้งสองหอบสามหอบโอ้ยกูจะมาตายย้อนหมาเฮือนนี่แล้วโอ้ยเสครับคุณหมาที่เขาลบเว้ามวนปานได้มันก็บ่ฟัง
เอาสิไปญาติมันยังกะละมาหน่อย
แม่มันมานำที่
สวยบ่เจ้าบัดอ้ายเอ้ย
คักกูคักก็ตายตักเอาตัวรอดแล้วก็โดดขึ้นต้นบังฮุงสั่นตัว
เอาล่ะ เออแค่แน่
มันมีงาจับงานางเศร้าอยู่ติ
บ่ใส่งามันดอกขึ้นไปวิทย์แล้วหมาก็สิแล่นกายสิ
โอ้
เออ
สลัดเถอะตาตีมาก็เลยเลี้ยงกายตีมาเนี่ย
มันพาลูกมานอนอยู่เงาฮุงเลย
ห่วย
มันมานอนอย่างอยู่หัน
ก็มองมันออกลูกแล้วมันขวดเป็นผงข่อยลืมเบิ่งผงมันก็ยังวะ
ไปฆ่าเบิ้งผงมันจะกัดข้อเจ้าเร็ว
งานที่ละโอ้ยกูมาขึ้นทางตันคักแต่น้องบาดนี่
วงมาเป็นคนโอ้ย
เขาตาตีเบ้ยไก่กับนกขุมเจ๊มันต่างกันให้
จัก
นี่ละข่อยอายตาไล่ขาไก่เจ้าของ ตั้งแต่เป็ดมันเห็นข่อยขาไก่น้อยมันก็ย่านข่อยขามันคือกันไงทั้งท่วงทั้งแลนหนีไหม
แล่นนี่ท่วงยังไง
ป้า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 ลอดหัวไปเลย
สู้แม่ไก่ไหนฮะ
แม่ไก่ด่าข่อยจักเสียงขึ้นเสียงลง
ว่างไหนล่ะ
บักบักบักฮา
ห่วย
บัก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 ฮา ไก่ง่วงหัวขวนข่อยว่าจันทั้งหัวทั้งฟ้อนอ้วกอ้วกตึงอ้วกอ้วกตึง
โอ้ทั้งตีกลองน้ำ
มีเป็ดเทพตัวมันเลยโตนข่อยเฝ้าแล่นไปบอกงู
บอกว่าจังไหน
โอ้มันว่าอย่าปากอย่าปากว่าซั่น
แล่นก็แล่นซาซาซะเดี๋ยวอ้วกอ้วยอ้วยไป แต่เขียดอยู่ในน้ำมันยังขี้เดียดข่อยเด้อ
ขี้เดียดจังไหนไอ้
มันหักใส่ข่อยไหม
หักจังไหน
แอะแอะมา
เฮ้ย
โอ้เกียรติจะหน้า
ซุ่มนึงกัดแขวซะข่อยพวดพวดอยู่หันยังน้ำ
โอ้ยเศร้าเนี่ยเถ่าพี่บ้า เขาก็ห้องไปตามสัตว์สาว่าสิ่งเขาเจ้าเด้อเป็นบ้าไหลอุปท่านทั่วทิพย์ทั่วแดน
เอา
เจ้าน่ะขาไก่น้อยหลายขึ้นมากซื่อๆดอก
มันปกติมันห้องธรรมดากับห้อง
ธรรมดามันห้องจังสั้น
ห้อง
มันมาเป็นเลี้ยงขาเฉียดขาอีหยังนี่เดียวเว้าเลี้ยงเป็นตาอายเดี๋ยวไหนนะ
ขาใกล้จริง
บ่ ผมตกเตะเสอยู่เนี่ยคือจากอายจากเม็ดบ่
โอ้ย
เนี่ย โอ้ยจะได้เขากำลังนิยมกัน
โอ้ยไปเบิ่งพี่หันมาเบิ่งดู
ไม่เฮ็ดน้ำข่อยตั้งเจ้า
ไปเบิ่งหันมาเบิ่ง ฮ่าคือตัวละพี่
อย่าตะลึงตีน้อง
คือคัก
คือผู้ใดผู้ใหญ่บ้าน
คือพี่บ้านะ เขาไปอยู่สมเถาบ่เบิ่งสังขารเจ้าของส่งจังสี่เด็กหน่อยเขาเหตุ
อดว่าในผู้ใหญ่บ้าน ถ้าฝรั่งเขายังมาพ่อเขาสิท่วงมาจังไดไฟนี่
โอ้เท่าเซเพ
นั่น
หาหยังบัด
มาอย่าง
ไปจกทงกันยัง
เอาหวีมาละ
ผู้ใดจังสิไปกล้าเฮ็ดน้ำ
บ่ว่าบ่มีหวีดอก
เอามา
ส่งเด็กเล็กเด็กน้อยตัวนั้นเฒ่าบ่แห้งแล้วสิมาเฮ็ดอยู่หวีขึ้น
บ้า
มันกายย่ำแล้วดิอ้ายเอ้ยเจ้านั่นเบิ่งสังขารในของนี่
ว่าน้ำสมัยน้ำเขาเลยล่ะ
โอ้ยไอ้
ฮะ
งะขาจะคนจังหวีเออ
พี่
กะล่าหวีผมซื้อๆเขาบอกเจ้าเฮ็ดหยังมาเนี่ย
เอา
ผู้ใหญ่บ้านแท็กซี่มันบอกงะขา
โอ้ยงะขาหวีพูน โอ้ยเท่าสายปลาเอ้ยสะพอเราหยาดเมียแล้วมาอ่อนหมองจังซี่แม่
โอ้บ่ละเอียดไว้ว่างะยังกับ บอกงะขาของขา
ฮะ อย่าไปกัดของเขามันสิแตก
เนี่ย มันบ่แม่นทาง
มันเที่ยทางดึงออกอ่ะ
โอ้เนี่ย
เออ เฮ้ยตัวตาเปลี่ยน
ไล่ตายข้างใน
สั่ง
วีเทียงแขว
บูล่ะ
งับได้บ่หูจักไม่ป้าดพี่ เจ้านี่ล่ะจะเหลียวบังพื้น ไปช่วงเจ้าเดี๋ยวนี้
ว่ากูว่ามึงถ่วงหุ่นเด้อเลย
บ่
มึงกูแยกกันเหมือนกันว่า
เบิ่งน้ำเลยเนาะ
หัวแต่เห็นคักเดี๋ยวนี้ละไอ้
จะกินเห็นยังอยู่
ปาดโซ่ผมทั้งหน้าผากแม่คือ หนาจังปังเถอะปะ จากหน้าผากห่อนงอนเห็นมัด
บอกบ่ปองใส
จังสันล่ะผู้ใหญ่บ้านเขาก็บอกปิดๆบางๆไอ้เอ้ยจะไปซ่าเขาต่ออุ้ยไอ้เจ้าไปนอนอยู่จังไหนจังไงงัวเหยียบหัวเจ้าคักแท้
เอา
ลักษณะนี่ไอ้เจ้าบ่หูเมื่อนี่เหยียบตีนเดี๋ยวโดดหนีมันตื่นอ่ะ
โอ้ยข่อยบ่หยาบบ่มึนปานนั้นเด้อ
โอ้ยนี่ก็ได้ ทั้งเหยียบทั้งโดดหนี
งัวเหยียบก็สิบ่อุยบ่อืออยู่เนาะ
เออ หาว่าไอ้ให้ใส่ทั่วทิพย์ทั่วแดน
เห็นห้อยงัวติดหัวบ่ซั่นนั่น
เอาห้อยไปจัง
หาฝรั่งเขาเห็นเขาสิถ่วงวางได้นี่
โอ้คนหัวล้าน
นั่น
เออตรงๆจังเสียมันจังบ่เปียงตลับเม็ดวัด
เรามักตรง
เอาหมองมันแล้วรถ
บ่เปียงน้ำมัน
คนหัวล้านล้านมั่งล้านมี
เออ
ล้านเศรษฐี
แมน
ล้านขี่ที
อ้าวลงไทยคือวางสันวะ
ตัวเอาลูกเคยขันบ่ขาง่วงกับแกงปลาซุปพี่น้องกินกับไข่เว้ย
โหหายากเสียได้น้อง
แมน
มันมาสิอึดสิอยากพี่น้ำตลาดขันคนบ่ขี้เหนียวอ่ะ
พอไปตั้งแต่เด็กๆคนนี้ล่ะ
ไปแต่เด็กเท่าไรแห่งใดถึก
ได้ถือเขาว่าเป็นตะแกรงปลาซุ้มเนี่ย
ส้มไหน
ปลาตองกัว
นั่น เบิ่งติล่ะเสียวปลาตังโกมาแกงสู่พี่น้องกินน่ะ
เจ้าจะไปเว้าใส่อีกจักเถี่ยเด้อไอ้
เปียง
มันบ่แม่นป่า
เพิ่นไก่ต้องโกติ โอ้ยซ้ำนี่ก็สาธุบุญคุณบ่ลืมหรอกอย่ามาตื้อเด้อแบ่ง500ผู้ขาบ่เอาน้ำหมู
หนิ่งหน่อง แม่นดีข่อยก็บ่พาเฮ็ด
อย่าพาเฮ็ดต่อมันสิบ่ยืน
ซื้อตั๋วตั้งมา500ได้เบิ่งของงามบ่พี่น้องว่าเบิ่งก็ติแนมมาเบิ่งโลด ห่วย หวีผมมาแตะบ้านแตะ5 โมงแลงพุ่นมาบ่ทันได้พอเครื่องเพลงผมตกซ้ำมันพอซื้อตั๋วเบิ่ง500อยู่บ่ผมตกถิ่มซื่อๆยังว่าคันแม่นข่อยเอ้า หาหยังล่ะ หาหยังหนิ่งหน่อง หาหยังเดี๋ยวนี้ โอ้ยนอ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 เบิ่งผู้ใดซองหา
หาผม
หาเฮ็ดหยัง
ตายเลยเจ้าของว่าผมขอตกใช่ไหมบ้าน
พอพี่บ้าเพิ่นบ่เป็นตกลงพื้นจัง
ฮะ
ค่อยเว้าอันตกไม่แจะแซะอยู่หน้าผากนี่
วันนี้ โอ้ย ส่งตื่นส่งทวงตายเป็นถอท่านสมัย
บ่ทันสมัยจังได๋
เขากำลังฮิตกัน
ผมแนวนี่บ่
เขากำลังนิยมเนี่ย
แม่นบ่
ขอพระท่านนิยมซื้อๆนี่
เอาต้องยอมอีก
โอ้ยลองขอไปโกกสีม่วงสีชมพู มันนี่ก็เจาะตุ้มหูหลายๆยางพาตลาดเดี๋ยวผู้สาวเลี้ยวเห็นอีกจ้า
ป้านนั่นบ่
เอ้าเจ้าบ่เคยเบิ่งหนังจีนติ
เรื่องหยัง
มังกรหยก
ตอนไหน
กำเนิดเอี้ยกล้วย
บ่ได้เบิ่ง
เจ้าสังเกตพระเอกเด้อทรงผมสิตกจากพี่ฮอดจ้ะ
เอาเขาคือบ่เก่าขึ้น
เอาเก่าขึ้นจังได๋เสน่ห์อยู่ทรงผมหั่นแหม คันเก่าขึ้นเนี่ยในผู้สาวก็ตีตัวนี้จากตัวเนาะ
บ่
หลงไหลไฟฝันขนาดป่วยก็บ่หนีจากข้างศพอยู่ตลอด
ผู้ใดล่ะ
ลิงนึ่ง
โอ้
จบจากเรื่องนั้นมาต่ออีกเรื่องที่สองฤทธิ์ดาบวงพระจันทร์แห่งได้เมียหลายคน
มันไม่ได้หลายแถวบ้านนี้
เอาผมมันตกหลายกว่าเก่านี่แล้ว
เป็นหยังจังตก
มาอยู่ซื่อๆเลยล่ะ
เออ
นัดประล่องยุดแข่งเพ่งดาบกัน
เออ
ผู้ได้เก่งกว่ากันผู้นั้นเป็นหนึ่งในยุทธจักรซิ่งกันใช่แล้วล่ะ
เอาสิ่งกัน
สู้ไปสู้มากกับสู้เขาไม่ได้เพ่งดาบ มันขี่ไล่ก็เขาก็ฆ่าตัวตายก็ได้อยู่ไปก็อายเศร้ายุด
แพ้เขาสมบอก
โดนหน้าผากาวาสิฆ่าตัวตายมันบ่ตกถือก้อนหินที่ล่ะมันตกถือน้ำลอยไปน้ำปูนไปขึ้นหาดเกาะสำลันได้เมียอีก
มันจะมาคือได
ผมมันตกหลายกว่าเก่าเลย
เอ้า
มันถือน้ำ
อ๋อเลยบ่ทันได้หวีผมเลย
วิ
ได้เมียเหรอ
หอดประตันหูเมื่อตอนนี้ผู้สาวอุ้มเขาบ่นอนก่อนหรอ
โอ้ ย้อนส่งผมตกได้เมีย เจ้าเลยอยากได้เมียคือเขา
โอ้ยขนุจักยังที่บ่เสียพ่อสลึงกันยังวัง
เลยเฮ็ดคือเขา
เฮ้ย
ไม่เถอะพี่บ้า สิเฮ็ดคือเขาได้จังไดอันนั้นมันในหนังยังวะ
เอ้าหนังกับคนตัวแสดงว่ามันกบด้วยเหรอ แม่นผมข่อยว่าสัน
งูอยู่คนบ่แม่นกบคนกับคนคนละศาสตร์คนละภาษา คนหนังจีนตัวนั้น
อุ้ยจีนกับไทยกับพี่น้องกันคือเก่าล่ะ
โอ้ยจะไปเฮ็ดคือจีนก็ดังเราขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
อิจฉาเขาก็ว่านั่นเถอะ
อิจฉาจังได
มันบ่มีปัญญานะว่าเอากินเอากินเฮ้ย
ปัญญาหยัง
โอ้ยกินมึงนี่แต่เล็ตน
เอาเนี่ย
โอ้ยเล็ตนเป็ดเดยยังง่อยคอนซอนไก่ตีนเป็นเป๋ตีนเป็นเป๋ตีนเนี่ยก็บ่ถึง
เออ
แต่เบิ่งเสียให้
เออเอาไว้ เฮ็ดจังไดเอาใส่มาเฮ็ดมันบ่มีตั้งวันต่อสิกวนถิ่มได้ปีหน้านี่ให้มันสมกับหน้าผากนี่
ไปใส่มือผมจะได้มาสั่งมามันแท้
โอ้ยมันบ่แม่นผมบ่มันมันเป็นแนวนี้เองพ่อแม่พาเป็นน้ำซุ่มน้ำสะแนนเป็นน้ำเผาน้ำพันคนพันนี่พันนี่
จัง อ๋อพันปักกิ่ง
พันปัก
แม่นอยู่ข่อยเห็นหลายอยู่
นิ่งหน่องยังไม่ย่องหลาย
เอ้าย่องยัง
เอาหมาพันปักกิ่งกับคนหลายแต่จนได้หวีเหล่นตัว
แม่นแล้วมาข่อยว่ายังไก่ตีพันปักกิ่งได้เหรอ คนมันมีตั้งแต่หน้าเอิกจนฮอดกลางวันมับ
เจ้าว่าแดง หลงดีใจมืดไว้นึกไว้หมาพันปักกิ่ง
ยังว่าเขาย่องจะของสิ
วาดว่าล่ะเพิ่นคนล่าเรื่องแจ่มใสจิตใจเบิกบานบ่เจ็บบ่ป่วยเด้อบ่น่วงหัวมวนไปเรื่อยได้เดียวนี่
บ่หูอย่าเดาหน้าไว้ผิดมัด
พี่จังได๋
ข่อยเห็นพ่อตายแล้วคือว่าไข่บ่ห้อยป่วยไข่ขิงมอนไผสิหอมปัวคือข่อยป่วยอยู่ลักษณะสูงเงิน
เจ้าน่ะบ่ป่วยจังได๋
นอนบ่หลับหนวกหูอยากไล่เสียสุขภาพจิต เมียมันเถียงกัน
เถียงกับลูกบ่
บ่แล้วเมียเถียงกับเมียเนี่ย
คือวางสั้น
มีเมียอยู่สองคน
เจ้าน่ะบ่
เอ๊ะผู้หญิงเถียงบ่ถือกันญาติกันยังเหรอ
เดี๋ยวจะฟัง
มาเหืองมาหวงค่อยว่าค่อยจ่าไว้สิเหรอ
จะฟังต่อเดี๋ยวถามเอามาไว้น้ำกันซะบ่เดี๋ยวนี้
บอกมากกว่าศูนย์
ปาดบางทีพี่น้องเอามาไว้น้ำกันโลกบ่แตกถิ่มมันดีเลยตัวนั้นนิ่งหนองแต่อยู่คนละหม่องเขายังโทรศัพท์ไปด่าคนจนสายโทรศัพท์ใหม่ถิ่มเบิด
แล้วเจ้าเสกข่อยเฮ็ดจังไดเอา
ปาดเบิ่งไงเบิ่งไงเบิ่งไง
ข่อยมีบ้านหลังเดียวเจ้าเสกผู้นึงอยู่เทิงเฮือนผู้นึงไว้ขนหัวถ่ายอยู่ตารางเดียว เจ้าคิดเบิ่งเอาติล่ะ
เบิ่งตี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 
เถียงเศร้าเถียงแรงข่อยนอนบ่หลับตายกูตายกูสิมาจอยตายย้อนเมียเถียงกันบ่ได้รับได้นอนเนี่ยบ่น้อ คิดได้ไปเปลี่ยนก็เลยไปบอกผู้เฒ่าผู้โถมาสั่งสอนให้
ใครแน่ยังคือท่านเอาเพิ่นก็มาสอนให้อยู่บ่ล่ะ
ให้พ่อบ้านประธานเมืองมุละมาสอน
ใครแน่
สู้จะเป็นให้เป็นหื้นตีแหละถึงแต่ผู้อื่นเขาเจ้าเจ็ดคนเขายังเว้ากันจากันได้สู้สองคนเถียงกันนะก็เราได้บ่อายบ้านไกลเฮี้ยงเฮี้ยงเขาบอกนะ
ผู้เฒ่าว่า
ตอนนี้ต่อไปเจ้าให้จะด่ากันเด้อเด้อ
นั่งฟังอยู่บ่ล่ะใครเรียบร้อยอยู่ดอกบัดนี้
พอผู้เฒ่าลงเฮือนวิทย์ปั๊บผู้เมียใหญ่ลุกขึ้นจับฟ้อย
สิกวนเฮือน
ที่จะฟาดหัวเมียน้อยตี
เอา
เนียดขึ้นปั๊บนั่นเห็นบ่ล่ะเป็นน้ำมึงละมาญาติผัวกูผู้เฒ่าจะได้มาสอนหอนเฮือนหอนซ่านปะนะ
ปาด
กูเมียหน่อยก็บ่ยอมไปลุกกองจ้องทำอย่าฟาดไหมมึงกล้าฟาดฟาดแบบ
เอาไป
เป็นน้ำมึงละมาเอาก้อนกูจะได้เป็นเมียหน่อยพะนะ
เสียงไปหูนั่น
เถียงไปข้างๆคู่โอ้ยคอยบอกคอยจะอันเศร้าเถียงกันมากินข้าวกินปลาคอยหาผ้าขาวผ้าป่ามาสู่อยู่สู่กินกินมันก็บ่ตั้งใจกินติจำปนฟาดตากันตินี่มองก็เฮียด
เมียเจ้าหันบอกปาด
หามาสู่กินมาแหมาจำฟาดตาขันกูอดบ่ได้กูจิ
นาน จนเจ้าได้วื้อปันน่ะบ่เยอะนี่
กันบ่ปากก็ทำเป็นเหิมเด้อ
นาน นั่นเห็นบ่นิ่งหนองวื้อเลยเห็นบ่บาดนี้
คนน้องมันมีขีดจำกัดได้ ก้นจิตทำกูบ่อุ้มสันแล้วก็
นั่นคอยเห็นด้วยเลยคันเจ้าวื้อสตะดนผู้เฒ่าบ่ต้องมาสั่งมาสอนเลยเรียบร้อยไปเลย
เดี๋ยวก็จะหาว่าข่อยรังแกลูกเมียอีก
นั่นเห็นบ่
มันสิอดได้บ่ก็
นั่นเห็นบ่ล่ะเพราะเงื้อเท่านั้นละยุบปันพักหนึ่งเศร้าจำปนวิเสตากันเลย
มันมาวี่ใส่ตาข่อยวิธีบาดนี้ บ่มีพลาดจักเที่ยว มันจะพลาดได้จังไดจับไปหูในเป็นสิแม่คนละข้างแม่ผู้นึงก็จับข้างผู้นึงจับข้างนี้จำปนใหญ่ใช่ไหมสิแม่
ซอยกันทั้งสองคนเลยบ่
ตัวปนงุ้มหัวมากอกน้ำเขาไว้กัน
เซ็ตเขา เซ็ตเขา
หาว่าข่อยดีเป็นต้นเหตุ
เหตุหยัง
เป็นตัวข่อยไม่หยังใส่ว่าเมียเจ้าบ่มีพะนะ
เขาว่า
เอาข่อยก็เลยบอกว่าเอาเมียข่อยรวยมือเหืองกับจังเจ้าเห็นนี่ตัวว่าซั่นดอก
เขาบ่ได้ว่ามีหรือถูกจังซั่น
ยัง
โอ้ยฟังเว้านี่เจ้าจังได๋เมียหลายหรอกซ้ำท่าฟังผิดไปทั่วทีบ
บ่แม่นทำทางฟังผิดดอกที่จริงมันแล้วได้ร่วมกันแล้วเคียนที่จะเข้าใจกันข่อยว่าข่อยจ่ามีไหนกับ เฮ็ดแบบนี้ความรอข่อยหายหมดเลย
นิ่งหน่องนิ่งหน่อง แบบนี้
ความรอหาย
จะแม่นน้อความรอหายความรอหายถ้าเป็นจมคือไหล
ย่างพาบ้านจนพากนาโปกหัวพาเข้ามาโปกหัวยาง
อันสิเบาไหลคอยเบิ่งอยู่นี่บ่มีแววว่าสิรอได้เจ้านั่น
แม่นแล้วเจ้ามาเห็นยางมันเน่าอ่ะ
อันตายหิบหิบนี่บ่รอ
มันก็หิบมันตัวมันถือปนหาที่ไหน
เอ้าตะกี้บ่หิบบ่
โอ้ยตะกี้เขาไอ้หนุ่มตาคมละเว้ย
คมปานใดคมปานใด
จะคมบ่คมแล้วปาดใบกาสมัยสิได้ใส่มีด
ใส่หยัง
ตาแกงรถเลยเลย
ว่ามันคมไหล
รับจ้างตัดอ้อยบ่ได้ออกแดดเด้อกนั่งอยู่ห่มแกงเอาแกงเอา อ้อยล่มเป็นลาวซุ่มแบกขึ้นรถบ่ท่านพ่อห้องบ่ให้พระพักเที่ยงเทินเที่ยงเทิน
โอ้ยมันคมแห้ง
ไทยบ้านไทยเมืองน้ำก้นวื่นวื่นตัวพาไปหาอยู่หากินตั้งแต่ว่าจะข่อยลงเฮือนน้ำก้นวึ่มมันตัว
เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
บัดตัวมือนี่ว้ายเอิ้นเขาก็ยังบ่ย่างน้ำ
เป็นหยัง
ไปหารับจ้างทางใดก็บ่มีผู้จ้างแม้แต่จักรยานก็ยังบ่กล้าขี่อย่ามันพาตกหลุม
มันบ่คมหลายเฮ็ดจังได๋
ฮอดบ่เห็นหูมันตาตีบแล้วแต่จูงมันยังโซตกแหม
อะไรมันบ่เห็นหุงปานนั้นก็สิจูงไปเฮ็ดหยังซั่น
จูงไปพ่อเขาเจ้าว่าจูงจักรยานเป็น บนห้องเจ้าของตลอดห้องหลาน
โอ้ยจะแม่นเพิ่นอยากอวด
ห้องมาหมด ห้องมาหมดไอ้ผม
โอ้ยตายหิบอพอลโลเนาะเจ้าก็ได้ แบบนี้เขาเอิ้นว่าลูกเมียทำลายร่างกาย
แม่นอยู่
เฮ็ดให้เสียสุขภาพจับขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านปรับไหมใส่โทษได้เลย
ข่อยก็ว่าสิไปฮอดแล้วมันบ่ปรับสิหรอก
ฮะ
ไปด่าผู้ใหญ่บ้านซ้ำ
เอ้า คือวางสั่น
อย่ามายุ่งเรื่องครอบครัวผู้อื่นน่าสันนั่งปั๊บนึงผู้ใหญ่บ้านไหม
ผู้ใหญ่บ้านย่านเลยเอาขึ้นเฮือนกำนันสั่น
เว้าความเดียวกันนี่ล่ะ
บ่ย่านกำนันผู้ใหญ่บ้านปานนั้นบ่
โอ้ยมันก็บ่ย่านของพ่อมันเนาะ
พอไผ
ผู้เมียใหญ่เป็นลูกสาวกำนันผู้เมียน้อยเป็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน ที่จริงมันข่อยก็ว่าข่อยรอกะว่าสิเมียจังหาคนนะ
เอาไผ
ผู้ที่สามเอาลูกผู้ซอยผู้ที่สี่ลูกพ่อถ้ายกผู้ที่หาลูก ผู้ส่งไปสินะ
เอาละบ่
บ่แล้วแต่สองคนก็ตาตีบล่ะ ที่หาคนแขนขาเขาสิไปตกไปอยู่คนละมองเด้อ
สมน้ำหน้า
ไอ้เจ้าว่าสันว่าสิพาไปแจ้งตำรวจได้ปะ
แจ้งเฮ็ดหยัง
จับเมียข่อยเดียว
จับเฮ็ดหยัง
มาจับรถมันบ่แม่นพี่น้องเฮาดอกอ่อนฟ้อนหยังน่ะ
โอ้ยบ่แม่นพี่น้องจังได๋อยู่เฮือนเดียวกัน
โอ้ยอยู่กับเฮาบ่อยู่อยู่แบบเอาเปรียบว่ารักข่อยบ่มักนิสัยนี่
เอาเปรียบหยังเจ้า
ใส่ตายแต่นามสกุลข่อยเว้ย
เอาแน่
นามสกุลเจ้าของละแพงไว้ให้แต่อ้ายเจ้าของใส่ไว้นี่แม่
เอา
โซกีฬากับแบ่งกันใส่มืออื่นใส่ของเจ้ามืออื่นเพื่อใส่ของข่อยนี่
ข่อยบ่เว้าน้ำเจ้าดอกขึ้นไปแนวนี่
คือบางที่ลูกเกิดว่าเท่าใดคนก็ขนนามสกุลข่อยเขาใส่หมดเกิดข้ามันหมดมันลุยที่ข่อยไปยืมผู้ใดเขาจังใส่
เว้าไป